ว้าว จ่ายแบบบัตรค่าตั๋วแบบ สองพัน กว่าบาท เพื่อจะมาเล่นสไลเดอร์แบบที่สูงที่สุดในประเทศอ่ะ เออ ในโลกด้วย โอ้โห อันนี้สไลเดอร์ดีอยู่ที่ประเทศ Roblox นะทุกคน แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย วิตื่นเต้นอ่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่อยู่ที่คิวสิบเก้าแล้ว ว้าว นี่ดูหน่อยสิมันจะสูงแค่ไหน โอ้ สูงมากอ่ะ น่ากลัว หวาดเสียวอ่ะ อ่า ดูที่คิวสิบเก้าเหมือนเดิม เราต้องต่อคิวรอ ไปก่อนละกันแซงคิวแซงคิว อุ้ยอุ้ยอุ้ยคิวสิบคิวสิบหกเลย อ่ามาคิวสิบหกแล้ว ตัดคิว ตัดแถว เอ้ย จะไปนะเอ้ย จะไป เอ้ย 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 ขยับไปมา ขยับไปมา ขอบอกแค่นี้อะ เออจ่ายจ่ายแสนสองหมื่นจ่ายเข้าไป ปั๊มปั๊มเก้า Robux หรอเก้า Robux โอ้โหขาดอีกสาม Robux คูณสองเงินหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าอยู่หรอแพงมากเลยนะ <laughs> ต่อไป อุ้ยคิวที่สิบสี่แล้วอ่ะ ใกล้จะได้เล่นแล้วอ่ะดีนะวันนี้เป็นวัน เอ่อ วัน วันจันทร์คนก็เลยไม่เยอะนะทุกคน เพราะว่าส่วนมากจะเป็นเด็กนะทุกคนมาเที่ยว แต่ว่าวันนี้เขาน่าจะไปโรงเรียนเอามาคิวที่สิบสองแล้วต้นเย่แซงเราทำไมแซงเราทำไมแซงเราอุ้ยใกล้ใกล้แล้วอ่ะ ใกล้แล้วอ่ะ ตื่นตื่นเต้น เราต้องทำลายสถิติโลกสถิติโลกอ่ะใครลงอันนี้อ่ะกรี๊ดทุกคน เออ แต่เราจะทำแบบไม่ให้กรี๊ดนะทุกคน เพราะว่าเราเป็นคนดีเนาะอืมคิวที่สิบเอ็ดแล้วเฮ้ย มีคนบอกว่า อย่าตัดนะ อย่าตัดนะ อุ้ยเสียวอ่ะ น่ากลัว น่ากลัว น่าเสียวมากเลย เมียวเมียวเมียวอ่าไออะไรเนี่ย มีอะไรบ้าง เอ้ขอไปก่อนนะละกันนะ เอ ไอ เอส อุ้ย เอ ไอ เอส เซ็งทำไม เดี๋ยวโดนเลย เดี๋ยวโดนเลย อุ้ยใกล้แล้วอ่ะทุกคน อยู่ที่สิบเอ็ดแล้ว ว้าวเมีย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 วใกล้แล้วอ่ะ ใกล้ใกล้เย้โอ้โหทำไมเขาลงกันช้าจัง โอ้โห ตอนนี้เราได้ยินเสียงกรี๊ด เสียงกรี๊ด เสียงกรี๊ดดังมากเลยทุกคนตอนนี้ เสียงกรี๊ดดังมากนั่นแหละทุกคน เฮ้ย คนน้ำบนเขากำลังจะเล่นแล้วนะทุกคนนั่นน่ะ เฮ้ย น่ากลัว น่ากลัวจัดน่ากลัวจัดหุยอ่ะ ไปไปไปแซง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 โอเค คิวที่เก้าแล้วเฮ้ยแซง อย่าแซง อย่าแซง อย่าแซงนะ อย่าแซงเธอขอร้อง ขอร้อง อยากเล่นแล้ว ตื่นเต้นมาก อยากเล่นแล้วอย่าแซง ขอร้องด้วยเธอ ขอร้อง อย่าแซง อย่าแซงนะคิวที่เก้าต้นคิวที่เก้าเอาคิวที่เก้าเลย เฮ้ย แซงเราทำไม ไม่ดีนะ ไม่ดี คนแซง อ่ เฮ้ยอันนี้ใกล้จะปลดล็อกแล้วทุกคนอ่ะปลดล็อกแล้วว้าวเย้เย้เย้หมาไปแล้วหมาไปแล้วจิ้งจอกไปอ่าอ่าต่อไปขออีกเจ็ดแสนอ่ะจะได้ตัดคิวเลย ตัดคิวหมดไม่สนลูกใครหน้าไหนก็จะโดนเราตัดคิวฮีอุ้ยคิวที่เท่าไหร่แล้วคิวที่เจ็ดแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นอะรอนโอ้ ตื่นเต้นอะตื่นวิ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 แซงเราทำไมไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เดี๋ยวโดนเลยโดนคิวที่เจ็ดแล้วทุกคนขาเราเริ่ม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 สั่นแล้ว โอ้โหยังมีสูงกว่านั้นอีกโอ้โหทุกคนสูงยังเขาบอกว่าสูงเท่าตึกสามสิบชั้นเลยเฮ้ยแล้วนี่เราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยถ้าเกิดตกตกไปนี่คือตุยเลยนะเนี่ย คิวที่หกแล้วกลัวกลัวเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเราต้องทำใจให้สงบทุกคนไม่งั้นเราจะทำให้สถิติโลกไม่ได้เขาบอกว่าถ้าเกิดทำลายสถิติโลกสถิติโลกได้อะจะได้เงิน ยี่สิบล้านบาทอ่ะเพราะว่าคนที่เคยเล่นเนี่ยกรี๊ดทุกคนเลยเพราะว่าเขา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่กรี๊ด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือไม่กรี๊ดอ่ะลูกเออเพราะเขาเขาบอกว่ามันจะลงช้าแล้วก็เร็วมากอ่ะ แล้วก็จะมีผีอยู่ในนั้นด้วยโอ้โหไม่เลยเกิดแล้วเกิดแล้วน่ากลัวตื่นเต้นแล้วอ่ะ ตื่นเต้นฮ่าฮ่าเออเอออย่าอย่าเอเอเอเฮ้ยมีคนบอกว่าฮ่าฮ่าอุ้ยเสียวอ่ะคิวที่ห้าแล้วลูกคนคิวที่ห้าเลยคิวที่ห้าแล้วลูกอุ้ยตื่นเต้นอ่ะเราต้องไปสไลเดอร์ที่สูงที่สุดคือบนนั้นใช่ไหมทุกคนใช่เสียวมากขอแซงก่อนแล้วกัน อยากแล้วอยากเล่นแล้วสลีขอให้ได้ได้เล่นด้วยเธอเก็บทำลายสถิติโลกมาอยากอยากได้เงินยี่สิบล้านบาทเฮ้ยถ้าไหนก็ได้ก็ได้เอา เอาหมด อ่า อุ้ยคิวที่สี่แล้ว อีกสามคิวเท่านั้น โอ้หรือว่าเราจะลงไปดี เราลงไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนมันมันมันไม่มีทางลงมันมีแต่ทางขึ้นน่ะ คิวที่สามไอ้บ้าคิวที่สามเฮ้ยช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยไม่ไม่เป็นไรเงินยี่สิบล้านใกล้จะมาอยู่ในมือเราเลยนะทุกคน อ่า ไม่ตื่นเต้นเลยคิวที่สองแล้วทุกคนคิวที่สามเหมือนเดิมโดนแย่งคิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมแซงคิวเราแซงคิวเราเราได้เราใกล้จะได้อันอันนี้แล้วทุกคนอีกยี่สิบตื่นเต้น โดนแย่งคิวสักพักต่อไปอยู่อันดับสุดท้ายแน่เลยตื่นเต้นหมดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเดี๋ยว เอาอ้ำเข้าไปใกล้ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วคิวที่ใกล้แล้วช่วยเราด้วยดิ ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นตื่นเต้น ต้องทำได้ เราต้องทำได้ไม่งั้นเราอยากได้เงินยี่สิบล้านมากเราจะเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยเอาไปพัฒนาช่องอะไรแบบนี้ก็ได้เอาไปกินเอาไปอะไรแบบอะไรแบบนี้ได้เลยเอาไปเหมาร้าน เค เอฟ ซี ก็ยังได้เลยมันวันไม่ทำอะไรหมดจะกิน เค เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวที่สามเดี๋ยวทุกคน ตื่นเต้นว่าทำไมเขาช้ากันจังกันเลยตัดคิวดีกว่าคิวที่สองเลยทุกคน ข้างหน้า ตื่นเต้นอุ้ยคิวที่หนึ่งไอ้บ้าคิวที่หนึ่งทุกคนมันข้างหน้าแล้วอ่ะตอนนี้เรารออีกห้าสิบวิแล้วทุกคนถึงเราจะได้เล่น โอ้โห ด้านหน้าเลยสี่สิบวินะทุกคนสี่สี่สิบวิสี่สิบวิแห่งการไรโอ้ยเราโดนแซงไอ้นี่เดี๋ยวโดนเลยเราโดนแซงทุกคนเราโดนแซงเราโดนแซงทุกคนเราโดนแซงช่วยดู ใกล้แล้วใกล้มัน มันใกล้จะเข้ามาเลยเฮ้ยเหมือนกับตอนที่ต่อคิวซื้อค่ะซื้อขนมครก เจ๊แขกเลยอะตอนนั้นแบบโอ้ยเจ็บไปจังอยากไปเลย อยากเล่นแล้วว่าความกลัวตรงนี้เราหายไปเราหายไปมันหมดแล้วเพราะมันไม่ใช่ในชีวิตจริงมันคือในเกมไม่มีความกลัวหรอก acting ไปแค่เท่านั้นอุ้ยใกล้แล้วใกล้มันใกล้จะเข้าทุกคนทุกคนมันใกล้ใกล้เมื่อกี้เราจะได้เราจะได้ สไลด์แล้วอ่ะมาเราไปสไลด์กันเลยดีกว่าเราไปสไลด์กันอุ้ย อุ้ยมาแล้วทุกคนมาแล้วอุ้ยอุ้ยขาขาสั่นขาสั่นทุกคนขาสั่น อุ้ยอันนี้ยังเล่นอันนี้ยังเล่นไม่ได้ เล่นอันที่สูงที่สุดอุ้ยขาสั่น เฮ้ยกลัวตกเฮ้ยเสียวอ่ะ ตื่นเต้นมากๆที่สุดในโลกเลย ตื่นเต้นเอา ยังล็อกอยู่หรอสไลเดอร์ที่สูงที่สุดอะอดเล่นอ่ะลูก โดนเกรียนเฉยกระโดด เราต้องไปเอาสีน้ำเงินก่อนอ่ะทุกคนสีไอสีฟ้าเนี่ยไปสไลเดอร์ที่สูงที่แต่สูงไปอันดับ ที่สองของในนี้นะทุกคนอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมืดจังเลยทำไมมันมืดจังเลยอ่ะโอ้โหทำไมมันยาวขนาดนี้เนี่ยมันจะถึงน้ำน้ำน้ำเนี่ยเอ้ยเราลืมไปว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นนี่ซวยเลยอุ้ยนี่นะน้ำน้ำน้ำมันตื้นเย้ เราผ่านแล้วลูกเย้ โอเคผ่านแล้วผ่านผ่านแล้วแต่มันก็ยาวอยู่นะเนี่ยกว่าจะลงเย้โอเค ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคนถ้าเกิดทำทำตามที่เราบอกวันนี้ไปก่อนนะทุกคนคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ไปละ bye bye เขาบอกว่าเราจะได้เงินสิบล้านเพราะว่าเป็นครึ่งของยี่สิบสไลด์ที่สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะทุกคนว้าว